ทำค่าเสร็จยัง เวทีเว้นจ่ายค่างวดรถอะไรปะ ครับ
เอามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ถึงแล้วเดี๋ยวถึงแล้วโทรบอก
มันแล้วมันทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ฮะ
ส่งดัก มันทุกโดนหมดอ่ะ
อ๋อแล้วมันดักทำไมอ่ะ
ไม่รู้เรียกเข้าข้างทางเกลี้ยงเลยทุกทุกคัน
เออ แล้ว เออ
ส่งดักเต็มเลย
อ่า ดักทำไมอ่ะ
นั่งกันเต้หมดเนี่ย
มาดักเขาทำไมอ่ะ
โดนทุกคันเลยเนี่ยทุกไม่ต้องกลัวไปไม่รอด
เออได้ดักทำไมอ่ะ
ไม่รู้เขาดักอะไรตอนเย็น
เออ แล้วแล้วเขาธุรกิจของเขาไม่ต้องทำมาหากินเหรอ
เนี่ยไปไม่รอด
แล้วเขาไม่ต้องทำมาหากินกันเหรอ
ยืนกัดฟันกอดกอดกอดเนี่ย โดนหมดเนี่ยแล้ววิ่งขวาลุยจะไปให้ได้ ไปก็ไม่ได้ จอดอยู่นี้อยู่ดี
รถเปล่าก็โดนอ่ะทำไมอ่ะ
ขอให้เป็นรถใหญ่เลย
เออแล้วคืออะไรอ่ะ